สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันในวิชาการงานอาชีพของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ในสัปดาห์ที่สามแล้วนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้ค่ะ เรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งเรื่องของงานบ้าน ซึ่งสัปดาห์นี้นะคะ เราจะเรียนรู้ในเรื่องของมารยาทในการอยู่ร่วมกับผู้อื่นค่ะ มารยาทในการอยู่ร่วมกับผู้อื่นนะคะ ในชีวิตประจำวันของเราต้องเกี่ยวข้องหรือพึ่งพาอาศัยผู้อื่น เช่น สมาชิกในครอบครัว ครู เพื่อน ดังนั้นการมีมารยาทจะทำให้เราอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุขนั่นเองค่ะ มาดูมารยาทในเรื่องที่หนึ่งนะคะ มารยาทในการต้อนรับบิดามารดาหรือผู้ปกครองในโอกาสต่างๆ บิดามารดาหรือผู้ปกครองค่ะ เป็นผู้มีพระคุณเพราะท่านให้กำเนิดและเฝ้าเลี้ยงดู อบรมสั่งสอนนักเรียนให้เป็นคนดี ดังนั้นจึงต้องแสดงมารยาทที่ดีต่อท่าน ด้วยการเคารพเชื่อฟังและดูแลท่านในโอกาสต่างๆ ดังนี้ค่ะ หนึ่ง การต้อนรับบิดามารดาหรือผู้ปกครองนะคะ เมื่อท่านกลับมาจากที่ทำงานมาเหนื่อยๆ เราควรไปช่วยยกของถือกระเป๋าไปเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อย แล้วจากนั้นนำน้ำดื่มเย็นๆนะคะ มาให้ท่านดื่มเพื่อดับกระหายค่ะ สองค่ะ ดูแลบิดามารดาหรือผู้ปกครอง เมื่อเวลาที่ท่านเจ็บป่วย เมื่อท่านเป็นไข้ตัวร้อน ควรใช้ผ้าชุบน้ำบิดหมาดๆเช็ดตัวให้ท่าน นำอาหาร น้ำ และยามาให้ท่านรับประทานค่ะ สาม ช่วยแบ่งเบาภาระบิดามารดาหรือผู้ปกครอง เอาเรื่องง่ายๆเลยนะคะ ใกล้ตัวเลยก็คือช่วยเหลือเรื่องงานบ้านค่ะ ตามกำลังและความสามารถของนักเรียน เช่น กวาดบ้าน ถูบ้าน จัดโต๊ะอาหาร ประกอบอาหาร ล้างจาน หรือช่วยพับเก็บเสื้อผ้านะคะ ต่อมาสองค่ะ มารยาทในการใช้ห้องเรียนค่ะ ห้องเรียนเป็นสถานที่ให้ความรู้ และทำกิจกรรมของนักเรียนและครู มารยาทที่ต้องปฏิบัติต่อกันมีดังต่อไปนี้นะคะ หนึ่งค่ะ เข้าเรียนตรงเวลา สอง ไม่นอนหลับในห้องเรียน สาม ตั้งใจเรียนถ้ามีข้อสงสัย ควรซักถามคุณครูทันที สี่ เมื่อต้องการถามคุณครูควรยกมือขึ้นก่อน และที่สำคัญไม่ควรพูดแทรกในขณะที่คุณครูกำลังสอนนะคะ ห้า ไม่รบกวนสมาธิของครูและเพื่อนขณะที่กำลังเรียนอยู่ค่ะ ต่อมาค่ะ หก ไม่รับประทานอาหารและเครื่องดื่มในห้องเรียน เจ็ด ไม่ทำงานของวิชาอื่นขณะเรียนอีกวิชาหนึ่ง แปด ไม่ขีดเขียนโต๊ะเก้าอี้ผนังห้อง ประตูหน้าต่างหรือพื้นห้องเรียน เก้า ไม่อ่านหนังสือการ์ตูนหรือนิยายในห้องเรียนขณะที่ครูกำลังสอน สิบ มีน้ำใจต่อเพื่อนในห้องเรียน สิบเอ็ด เมื่อต้องการออกนอกห้องเรียนขณะที่ครูกำลังสอน ต้องขออนุญาตก่อนทุกครั้ง สิบสอง เชื่อฟังคำอบรมสั่งสอนของครู สิบสาม ทำงานส่งครูให้ตรงตามกำหนดเวลานะคะ และ สิบสี่ ค่ะ ช่วยกันรักษาความสะอาดของห้องเรียน ต่อมาดูเรื่องที่สามนะคะ คือมารยาทในการใช้ห้องน้ำและห้องส้วม ห้องน้ำและห้องส้วมเป็นสถานที่ที่ใช้ชำระร่างกาย และขับถ่ายเป็นประจำทุกวัน ดังนั้นค่ะ จึงควรช่วยกันรักษาความสะอาดดังนี้ หนึ่ง ทิ้งกระดาษชำระหรือสิ่งต่างๆลงในถังขยะที่จัดเตรียมไว้ สอง เมื่อขับถ่ายเสร็จแล้วควรราดน้ำหรือกดชักโครกทุกครั้ง สาม ถ้าเป็นชักโครกเราไม่ควรเหยียบที่โถนั่ง สี่ ไม่ขีดเขียนผนังหรือประตูห้องน้ำ ห้า ล้างทำความสะอาดห้องน้ำอย่างเป็นประจำ หก ถ้าต้องการเข้าห้องน้ำสาธารณะ ควรเข้าแถวรอตามลำดับก่อนหลังนะคะ ต่อมาค่ะ สี่ มารยาทในการรับประทานอาหารค่ะ มารยาทที่ดีในการรับประทานอาหารจะมีดังต่อไปนี้นะคะ หนึ่ง ใช้ช้อนกลางตักอาหารในสำรับทุกครั้ง สอง ไม่เคี้ยวอาหารเสียงดัง สาม ไม่พูดคุยขณะที่มีอาหารอยู่เต็มปาก สี่ ตักอาหารรับประทานพอดีคำไม่ตักคำใหญ่เกินไป ห้า ขณะรับประทานอาหารควรระมัดระวังไม่ให้ช้อนส้อมกระทบกัน หก ควรใช้ช้อนกลางตักอาหารให้ผู้อื่นบ้าง หรือเลื่อนจานอาหาร เพื่อแสดงความมีน้ำใจ เจ็ด ใช้ผ้าเช็ดหน้าหรือใช้มือปิดปากทุกครั้ง เมื่อไอหรือจามขณะเคี้ยวอาหาร แปด การดื่มน้ำควรดื่มอย่างช้าๆ ควรดื่มอย่างไม่มีเสียง และมีการเว้นระยะบ้าง ไม่ควรดื่มรวดเดียวหมด และไม่ดื่มขณะที่ยังมีอาหารอยู่ในปากนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้ค่ะ คุณครูก็จะขอฝากในเรื่องของแบบฝึกหัดหลังเรียน เรื่องมารยาทในการอยู่ร่วมของผู้อื่นนะคะ มีทั้งหมด สี่ ข้อด้วยกัน ให้เรียนยกตัวอย่างค่ะ มารยาทในการต้อนรับบิดามารดา หรือผู้ปกครองในโอกาสต่างๆ มารยาทในการใช้ห้องเรียน มารยาทในการใช้ห้องน้ำและห้องส้วม มารยาทในการรับประทานอาหาร มาจำนวนอย่างละ สอง ข้อนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้คุณครูต้องลาไปก่อนแล้วอย่าลืมทำแบบฝึกหัดหลังเรียนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ